X วัน กับ X วัน S แตกต่างกันยังไง สวัสดีครับ มาเจอกับช่างอีกแล้ว วันนี้ผมมาอัพจาก X วัน เป็น X วัน S ครับพี่ X วัน กับ X วัน S แตกต่างกันยังไง
ครับผมหลักๆเลยนะครับ หน้าจอ X วัน S จะใหญ่กว่า หน้าจอ X วัน S จะใหญ่กว่า
โอ้ต่างกันเยอะอยู่นะ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะถอดหน้าจอได้
หมายถึงถอดเก็บ
ถอดเก็บได้ครับเนี่ยบทสายสายเดียวเลย
อ๋อ
ใช่ครับผม แล้วก็หน้าจอสามารถแบ่งครึ่งดู map ครึ่งหนึ่งดูกล้องครึ่งหนึ่ง
ก็คือขับรถดูกล้องหลังได้
ได้ ใช่ครับ ดูกล้องหลังได้ดูพร้อม map ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวรีโมทมาอีกตัวหนึ่งไว้กดสวิตช์หน้าจอได้อะไรได้
หมายถึงว่าบังคับผ่าน
รีโมทได้ใช่ครับผมสวิตช์หน้าจอรับสายอะไรพวกนี้เราก็ใช้รีโมทด้วยก็ได้
รีโมทได้อ๋อ แล้วตัวกล้องชัดขึ้นกว่าไหมครับพี่
ตัวกล้องเท่าเดิมครับตัวกล้องเท่าเดิมใช่ครับผม
อ๋อ โอเค
แต่ว่าคุณภาพภาพก็ออกมาชัดอยู่
คมกว่าใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับชัดชัด
ดีกว่าแล้วก็จอเสถียรขึ้นไหมครับพี่
เสถียรขึ้นครับตัวนี้ก็จะ มันมันใหญ่แหละครับมันก็จะดูชัดดูอะไรกว่า
อืมอืม นี่มาดู X วัน ธรรมดานะครับ ตอนนี้มี X วัน S เนาะ X วัน ธรรมดาเนี่ยเป็นตัวเก่า เนี่ยผมใส่ไปเมื่อปีที่แล้ว ผมเข้ามาติดที่นี่แหละ ประมาณเออปีที่แล้วแต่ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งพอดีเว้ย ก็ชุดสายไฟทุกอย่างปกติไม่มีชำรุดไม่มีเสียหาย การทำงานของจอใช้งานได้ปกติยังใช้อยู่ทุกวันในการขับอยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็ตัวสายยังปกติไม่มีเปื่อย นะครับ ทั้งๆที่ใช้เป็นประจำนะก็ยังไม่เจอปัญหาที่ มีปัญหาอะไร แต่ว่าที่อยากอัปเกรดเพราะว่า X วัน S มันใหญ่แล้วมันสวยขึ้น เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวดูตรงเนี้ยมาเปรียบเทียบกัน อันนี้ X วัน S อันนี้ X วัน ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อันนี้อ่ะ
อันนั้น เอ็น วัน Go ครับ
อันนี้ เอ็น วัน Go
ตัวกลางนั้น X วัน Lite
X วัน อันนี้ X วัน Lite ตัวใหม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ตัวใหม่เหมือนกัน
โอเค อันนี้แกะได้ไหมเอ่ย อันนี้รูดขึ้นใช่ไหมพี่
ได้ได้ได้งัดเอานิ้วนิ้วนิ้วโป้งงัดขึ้นก่อน ไม่ไม่นี่นี่ได้
อ๋อ
ได้
โอเค
แล้วก็สไลด์ขึ้นอ่าใช่มันเป็นแม่เหล็กครับ
อ๋ออ๋อ นี่อ๋อนี่ นี่ คือข้อดีของมันอ่ะ มันสามารถถอดออกได้ด้วยดูนะ อันนี้เป็นตัวที่ใส่อยู่กับรถนะเว้ยคุณผู้ชม นี่ ตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกมัน สมมติว่าเราเดินทางเนี่ยอ่ะอย่างผมไปจะไปต่างประเทศใช่ไหม ผมกลัวหาย ก็ถอดเก็บใส่กระเป๋าขึ้นห้องขึ้นโรงแรม นะครับ เก็บก็คือแค่นี้ นะครับ โอเค แล้วก็เอามาเทียบกันกับ X วัน ธรรมดา อ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดู X วัน ตัวเก่า ไม่ใช่ X วัน ธรรมดา จอใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น หก นิ้วแล้วนะครับ ตัวเก่าน่าจะ ห้าจุดห้า ใช่ไหมพี่
ห้านิ้วครับ
ห้า ตัวเก่าเป็น ห้า นิ้ว ตัวใหม่เป็น หก นิ้ว นะครับ ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีฟังก์ชัน มีไอ้นี่ที่สวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอเสียบ เดี๋ยวรอ รอ รอดูว่าเป็นยังไง
Motion. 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 When I get motion, do not holler, please. I'm in the ocean. Why are you calling me? Being deeply. We can't be bothered with tainted energy. Leave me alone some.
มีข้อใหม่นะครับก็คือเอ่อ X วัน S มีฟิล์มกระจกมาแล้วนะครับกันลายกันแตก
เนี่ย
เพราะว่าตัว X วัน ธรรมดามันไม่มี พอเป็น X วัน S เขาก็แก้ไขมาแล้วก็ทำมาใหม่จอใหญ่มีฟิล์มงานกันมาแล้วสำหรับ Motovision X วัน แต่ X วัน S เนี่ยเหมือนต้องเรียนรู้ใหม่ในระดับหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆที่มันเพิ่มเข้ามาที่ตัวหน้าจอนะครับ
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวก็การใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดรถมามันก็ทำงานตามรถเหมือนเดิมติดแป๊บนึงนะครับพอติดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนใหม่ๆจาก X วัน นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับพอเราเปิดมากล้องมันก็จะเริ่มบันทึกเองเหมือนเดิมนะครับ เราก็เข้าไปดูโหมดกล้องตรงนี้ได้กล้องหน้ากล้องหลังดูได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้พอเราไฟล์วิดีโอมันบันทึกนะครับ มันจะแยกสายไว้ให้แบบนี้ อันนี้มันจะเป็นกล้องหน้าอย่างเดียวเลย
ครับพี่
นะครับ ถ้าจะดูกล้องหลังเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะถ้าอย่าง X วัน มันจะรวมกล้องหน้าหลัง
อ่าใช่
นะครับใช่ แต่อันนี้มันจะแยกหน้าหลังไว้ให้
ครับพี่
นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็อ่ะตัวนี้นะครับก็จะมีทิศบอกนะครับ มีความเร็วบอกนะครับ ความเร็วก็เป็นความเร็ว จี พี เอส นะครับ ก็มันจะช้ากว่าหน้าไมล์รถอยู่แล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็จะมีตัวค่าวัดลมยางตรงนี้นะครับ ก็มา setting ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีค่าเตือนค่าลมอ่อนครับผมกับเตือนค่าลมแข็งนะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆของเดิมนะแต่หน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปครับผม แล้วก็หลักๆก็จะมีตัวนี้ฮะปรับแสง auto นะครับเนี่ยครับมันจะขึ้นตัวเองแบบนี้คือมันปรับ auto นะ
อื
เราก็สามารถปรับ
มครับพี่
manual เองได้เหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ
อ่าใช่ครับผม แล้วก็กดไปมันก็เป็น auto เหมือนเดิมแบบนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็น manual แล้วกันให้จอสว่างสว่างโอเคครับ แล้วก็อ่าตัวนี้นะครับโหมดการใช้งานนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมี CarPlay นะครับ มี Android Auto ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android นะครับ แล้วก็จะมีอ่า AirPlay นะครับ ตัว Miracast เหมือนกัน แล้วก็วิดีโอผ่าน Wi-Fi ตัวนี้นะครับ เป็นแอปที่ไว้เชื่อมดูไฟล์วิดีโอนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอจากกล้องมาลงมือถือ
ครับพี่ ครับ
นะครับ โอเค แล้วก็ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าก็นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะมีตัวจำกัดความสว่างแสงตัวที่มันปรับอัตโนมัติได้ด้วย เราสามารถตั้งได้ว่าให้มันปรับอัตโนมัติต่ำสุดได้แสงกี่เปอร์เซ็นต์ มากสุดได้แสงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือโหมดหลักๆ คือตัวโหมดครึ่ง อ่า โหมดหน้าจอคือแบ่งครึ่งหน้าจอดู map ครึ่งหนึ่งดูกล้องครึ่งหนึ่งได้
ครับ
นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเชื่อมแล้วเดี๋ยวต้องค่อยกดอีกทีหนึ่งมันจะได้เห็นชัดๆ
ได้
โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเชื่อมตัว CarPlay ดูก็ได้ครับ
ได้ครับ
เพราะว่าแอปก็ใช้แอปเหมือน X วัน นะครับผมใช้ตัวแอปดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอเหมือน X วัน
แล้วไอเห็นเขาบอกว่ามันใช้ display ได้ใช่ปะ
อ่าเป็น AirPlay ใช่ไหมนี่ฮะต้องใช้เป็นตัวนี้ต่อกับมือถืออีกทีหนึ่ง
อ๋อ AirPlay ใช่ ก็คือขึ้นหน้าจอได้แต่
ใช่เป็นสะท้อนหน้าจอได้ แต่ว่าเสียงไม่ออก
ประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่
นะครับ ประมาณนี้ครับผม
ที่ใหม่ขึ้นก็คือจากจอ ห้า นิ้วเป็น หกนิ้ว
หกนิ้วใช่อ่าถอดหน้าจอได้ลืมเลยนี้ครับ
ครับ
ยกขึ้นมาสไลด์ขึ้นแบบนี้นะครับ
อ๋อเออใช่
เป็นแถบแม่เหล็กนะครับ ดูดติดแบบนี้
มันสั่นไหมถ้าวิ่งเร็ว
ไม่สั่นหรอกครับ ใช่ครับ ไม่ไม่สั่นไม่หลุดครับ test มาแล้วโดดคอสะพานนะ
ๆ โอเค test โดดคอสะพานมาแล้ว
ใช่ เรียบร้อย
สุดยอด ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่รอการใช้งานของมันหรือรีวิวหลังจากการใช้งานจริงๆก็คือผมเดินทางวันที่ไปจีนนะครับวันที่ สามสิบเนี้ยถึง สิบสี่ ก็เดี๋ยวกลับมาจะได้รู้การใช้งานแบบระยะการเดินทางไกลๆแล้วก็ใช้งานหนักๆก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงได้ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่บอย
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ